สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้จะมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งในวันนี้จะเป็นการเรียนการสอนชดเชยนะคะ จากที่เราหยุดในช่วงสถานการณ์โควิดไปนะคะ ในวันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบนะคะ จากการที่เราเรียนกันแบบ Line Meeting นะคะ มาเป็นการใช้คลิปวิดีโอนะคะ ในการเรียนการสอนสำหรับวันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราจะเรียนนะคะในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นของเรานั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ คราวที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วที่ครูได้สอนไปก็คือเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไม่ทราบว่านักเรียนยังจำกันได้อยู่ไหมยังแยกได้ไหมคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะ แล้วได้แบ่งย่อยออกเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ออกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เรามาดูและนักเรียนลองตอบคำถามครูในใจนะคะว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนี้เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หลักฐานแรกนะคะ อันนี้ก็คือโบราณวัตถุนะคะ โบราณวัตถุก็คือวัตถุสิ่งของเก่าแก่นะคะ ที่เราได้เคย มีการขุดค้นพบขึ้นมานะคะ หลักฐานที่สองคือโบราณสถานนะคะ โบราณสถานก็คือสถานที่สำคัญที่มีอยู่ในอดีตนะคะ เกิดขึ้นจริงในอดีตเราสามารถ สืบค้นนะคะ ความเป็นมา ของหลักฐานประเภทนี้ได้นะคะ จากสถานที่ที่มีอยู่ในอดีตนะคะคำว่าโบราณสถานอันนี้นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วเราจะบอกว่าเป็นโบราณสถานไม่ได้นะคะ โบราณสถานคือสิ่งที่มีอยู่เดิมนะคะ อยู่เก่าแก่มานมนานแล้วนะคะ สามคือภาพวาดนะคะ ภาพวาดภาพเขียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ภาพวาดตาม ฝาผนังนะคะ ตามอะไรหน้าผาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นภาพวาดที่วาดขึ้นมานะคะ ในอดีตและทำให้คนรุ่นหลังเราได้สืบค้นนะคะ คำบอกเล่านะคะ คำบอกเล่า คำบอกต่อๆกันมานะคะ ที่ไม่เป็นลักษณะของการบันทึกการเขียนนะคะ อันนี้นะคะนักเรียนลองตอบในใจดูว่า อะไรเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรบ้าง อะไรที่ไม่เป็นหลักฐานที่เป็นไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ หลักศิลาจารึกนะคะ หลักศิลาจารึก ต่อไป จดหมายเหตุนะคะ จดหมายเหตุ อันนี้ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ในแต่ละประเภทว่า มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ ชั่วโมงนี้ ต่อไป จารึกใบลานนะคะ จารึกใบลาน อ่า อันนี้ครูยังไม่ได้พูดถึง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ นักเรียนลองดูซิว่าจารึกใบลานเนี่ยจะเป็นหลักฐานประเภทไหนคะ เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร พงศาวดารค่ะ พงศาวดาร อันนี้ก็คือเป็นตำนานนะคะ ในแต่ละสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ในเมืองนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะมีแต่พงศาวดารกรุงศรีอยุธยานะคะ พงศาวดารของ เอ่อ เมืองอื่นๆเขาก็มีนะคะนักเรียน อ่าทีนี้นะคะเรามาดูค่ะ แหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นนะคะ ในท้องถิ่นของเรานักเรียนจำได้ไหมคะ ที่เรื่องของการสืบค้นความเป็นมาเราเริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามใช่ไหมคะ ขั้นตอนการตั้งคำถามก็คือเราต้องมีความสนใจใคร่รู้ก่อนว่าเราอยากจะรู้ในเรื่องใดๆนะคะ พอเราได้สิ่งที่เราอยากรู้แล้วนั่นคือหัวข้อนะคะ เป็นการตั้งคำถาม ตั้งคำถามเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาข้อมูลหลักฐานนะคะ เป็นการรวบรวมนะคะข้อมูลจากหลายหลายแหล่งนะคะ ทำไมต้องจากข้อมูลหลายๆแหล่ง เพราะว่าเราจะได้นำข้อมูลนั้นมาเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายในเรื่องต่อไป นะคะ พอเราเรียรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วเราก็นำมาเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียงข้อมูลให้เป็นระบบระเบียบเข้าใจง่าย ทีนี้การที่เราจะไปรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องมีแหล่งข้อมูลใช่ไหมคะนักเรียน แหล่งข้อมูลที่เราจะนำมา ศึกษานะคะ ศึกษาประวัติอ่าครูก็มีแหล่งข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ ที่เราจะไปศึกษาได้อย่างเช่น สถานที่นะคะที่รวบรวมหนังสือ วารสาร หนังสือพิมพ์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือพวกนี้ อาจจะเป็น เอ่อหนังสือที่เป็น หลักฐานชั้นต้นก็ได้ ก็คือเกิดมีขึ้นณช่วงเวลานั้นจริงๆ หรือ เป็นหลักฐานชั้นรองก็ได้ ก็คือมีการรวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็คือหลักฐานประเภทหนึ่ง นักเรียนคิดว่าหลักฐานประเภทนี้น่าจะอยู่ที่ใด สถานที่เก็บรวบรวมหนัง หนังสือวารสารพวกนี้น่าจะเป็นอะไรคะ อ่าใครตอบได้นะคะ นักเรียนก็ลองลองดูนะคะ แล้วดูซิว่าครูเฉลยนักเรียนจะตอบถูกไหม สถานที่ที่รวบรวมหลักฐานเหล่านี้นั่นก็คือ ห้องสมุดนั่นเองนะคะ นักเรียนนั่นก็คือห้องสมุดนะคะอ่าขอโทษทีเมื่อกี้ครูลืมบอก สไลด์ที่มีดาวอยู่ตามมุมมุมนะคะ มุมซ้ายมุมขวา นักเรียนช่วยจดลงในสมุดด้วยนะคะ นักเรียน ในสไลด์ไหนนะคะที่มีรูปดาวปรากฏอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดาวสีอะไรอยู่มุมซ้ายหรือมุมขวานะคะ อย่างกับสไลด์นี้อยู่มุมขวามือด้านบนนะคะ นักเรียนช่วยจดสไลด์ทั้งสไลด์เลยนะคะ จดลงไปในสมุดด้วย ถ้าใครไม่ทันหนูสามารถ หยุดได้นะคะ แล้วก็จดให้เสร็จก่อนนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ แหล่งข้อมูลต่อไปก็คือ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น วัด โบสถ์ มัสยิด ศาลเจ้า หรืออื่นๆนะคะ หรืออื่นๆที่ครูได้เคยอธิบายไปแล้วนะคะ นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ เจดีย์นะคะ อนุสาวรีย์ต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะ นักเรียนคิดว่าหลักฐานเหล่านี้มันคืออะไร หรือมันอยู่ที่ไหน นะคะอ่าครูจะต่อเฉลยแล้วนะคะ อ่าหลักฐานเหล่านี้เราก็เรียกมันว่าโบราณสถานนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายแหล่งนะคะ ยิ่งใครไปเที่ยวที่ อยุธยาหนูจะได้เห็นว่าจะมีโบราณสถานเก่าแก่เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะถือเป็น เมืองหลวงที่เคยมีความเจริญมากนะคะ หรือในท้องถิ่นของนักเรียนเองนะคะ อย่างเช่น ใครอยู่หมู่บ้านไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะคะ หนูก็จะมีอย่างกระสามชุกอย่างเงี้ย ก็จะมีตลาดร้อยปีที่ถือเป็นโบราณสถานสถานที่หนึ่งเลย เพราะว่า เป็นสถานที่ที่เราสามารถไปสืบค้นได้นะคะ มีบ้านเรือนเก่าแก่ที่มีอายุเป็นร้อยปียังมีอยู่นะคะ หรือ หมู่บ้านของตนเองก็ได้นะคะ นักเรียนหมู่บ้านของตนเองก็ได้นะคะอ่าแหล่งข้อมูลต่อไปค่ะ สถานที่รวบรวมโบราณวัตถุ นะคะ เช่น พระพุทธรูป ภาพถ่าย เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น วัสดุอุปกรณ์การทำมาหากิน หรือว่า เป็นสิ่งของนะคะ ที่มีความสำคัญในอดีตนะคะ เคยมีการ มีเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ที่เป็นโบราณวัตถุ สิ่งเหล่านี้จะถูกเก็บไว้นะคะ อยู่ใน พิพิธภัณฑ์นะคะ นักเรียนอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นการรวบรวมนะคะ หลักฐานถือเป็นแหล่งข้อมูลนะคะ ที่รวบรวมหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุ ส่วนโบราณสถานนะคะ ก็จะตั้งอยู่ในแต่ละที่ และห้องสมุดหรือหอสมุดต่างๆนะคะ จะรวบรวมเอกสารหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ นักเรียน อันนี้ก็ จะเป็นแหล่งข้อมูลให้กับเรานะคะ ในการที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาในท้องถิ่นของตนเองนะคะ อ่ะทีนี้พอเราได้แหล่งข้อมูลแล้วเราก็ต้องทำการสืบค้นนะคะ ซึ่งในการสืบค้นนี้นะคะ แหล่งข้อมูลจะเป็นการรวบรวมข้อมูลหลักฐานให้เรานะคะ แต่พอการสืบค้นเราต้องมีการตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะว่า ในการที่เราจะนำหลักฐานนั้นนะคะ หรือข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์นะคะ เราจะการตรวจสอบข้อมูลก็คือการนำหลักฐาน หรือข้อมูลที่เรารวบรวมได้นะคะ มาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับอะไรคะ เปรียบเทียบกับข้อมูลในหลายๆแหล่งหลายๆหลักฐานนะคะ ในอันนี้คือการตรวจสอบ เพื่อเราจะได้แน่ใจว่าข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เราได้มานั้น นะคะ มีความถูกต้อง เอ่อถูกต้องไหม ตรงตามประวัติศาสตร์ไหม อ้างอิงได้ไหม เชื่อถือได้ไหม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำ หลักฐานนะคะ จากหรือข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มา ตรวจสอบนะคะ นำมาตรวจสอบ กับหลักฐานอื่นๆประกอบด้วยนะคะ เพื่อความถูกต้องแม่นยำนั่นเองนะคะ นักเรียน เราก็จะต้องดูว่า เอ่อ หลักฐานนั้นน่ะ เป็นความจริงหรือไม่นะคะ เชื่อถือได้แค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน ซึ่งเราจะต้องหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะคะ หลายๆแหล่ง อ่ะ ต่อไป ในการนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียน เรานำ อ่ะ เรามีคำถามแล้ว เราไปรวบรวมหลักฐานมาจากแหล่งข้อมูลแล้ว เรานำมาเรียบเรียงโดยการทำนำมาตรวจสอบนะคะ การตรวจสอบข้อมูลก็คือการเรียบเรียง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ครูเน้นนะคะ ครูเน้นว่าในการนำเสนอข้อมูล นักเรียนจะต้องนำเสนอข้อมูลให้ตรงตามความเป็นจริงนะคะ นักเรียนไปรวบรวมหลักฐาน มาได้อย่างไรนำมาตรวจสอบนะคะกับหลักฐานอื่นๆ เพื่อความแม่นยำเพื่อความถูกต้องแล้วเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วนะคะเราต้องนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นตามความเป็นจริงที่เราได้ไปศึกษามานะคะไม่ใช่ว่าเราไปศึกษามาแบบนี้แต่เราก็มีความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งเราก็นำเสนอไปตามความคิดเห็นของเราอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องที่ถูกต้องคือการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์เราต้องนำเสนอตามความเป็นจริงนะคะตามหลักฐาน นะคะตามหลักฐานเราจะใช้อคติว่าเราใช่ไม่ใช่เราชอบไม่ชอบไม่ได้หรือตามความรู้สึกของเราไม่ได้นะคะอันนี้เน้นนะคะ แล้วข้อมูลที่เรานำมาเสนอต้องเป็นข้อมูลที่มีความน่าสนใจนะคะเพื่อผู้ฟังเนี่ยจะได้อยากฟังนะคะอยากอ่าน แล้วก็จะได้ไม่เกิดความเบื่อหน่าย ทีนี้ในการนำเสนอข้อมูลนะคะนักเรียนเราก็มีวิธีการนำเสนอข้อมูลในหลายๆรูปแบบนะคะวิธีการนำเสนอข้อมูล ก็อย่างเช่นการเล่าเรื่องนะคะการเล่าเรื่องอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ สัปดาห์ที่แล้วที่ครูให้เพื่อนเนี่ย ได้นำเสนอโดยวิธีการเล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องจากที่ตัวเองไปสืบค้นมานะคะข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ตัวเองได้ไปสืบค้นนะคะสืบค้นมาอันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องหรือ หลายๆคนอาจจะไปศึกษามาโดยการเขียนมานะคะแต่ไม่ได้มา เอ่อ present ไม่ได้มานำเสนอโดยวิธีการเล่าให้เพื่อนฟังก็มีนะคะหรือการนำเสนอโดยวิธีการจัดนิทรรศการก็คือนำข้อมูลที่ได้นะคะหารูปภาพหาข้อมูลมาแล้วมาจัดเป็นบอร์ดนิทรรศการนะคะอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือวิธีการนำเสนอข้อมูลนะคะ อ่าทีนี้ เรามาดูกระบวนการสืบค้นข้อมูล คราวที่แล้วเราเรียนถึงขั้นตอนไปแล้วใช่ไหมคะมีอยู่ด้วยกันสี่ขั้นตอนกระบวนการก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่กระบวนการจะเป็นการลำดับ ว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะเราจะเริ่มที่ กระบวนการแรกเลยก็คือการตั้งคำถามนะคะการตั้งคำถามคำถามมาจากไหนล่ะคำถามก็มาจากหัวข้อที่เรามีความสนใจให้ความสนใจนั่นเองนะคะตั้งเป็นคำถามขึ้นมาว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องของบุคคลนะคะก็ได้แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการอยากจะทราบ สอง กระบวนการที่สองคือการศึกษารวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ซึ่งในการศึกษารวบรวมและหลักฐานนั้นนะคะ เป็นการศึกษานะคะอย่างจริงจังตรงตามหลักความเป็นจริง มันจะส่งผลไปถึงการตอบคำถามอย่างมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าเราจะใช้การ การตอบคำถามที่อิงจากหลักฐานนั่นเอง จึงเป็นการตอบคำถามอย่างมีเหตุผลนะคะ ซึ่งเป็นการตอบคำถามอย่างตรงตามความจริงนั่นเองนะคะ เป็นการศึกษารวบรวมข้อมูลหลักฐานก็ได้มาจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดโบราณสถานโบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการตรวจสอบข้อมูลนะคะ เพิ่งพูดผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ การตรวจสอบข้อมูลก็คือนำข้อมูลที่ได้จากหลายๆแหล่งมาทำการตรวจสอบนะคะ ว่าข้อมูลไหนมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็นำมาเรียบเรียงนะคะ บันทึกข้อมูลนะคะ โดยการเรียบเรียงข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่คนที่จะได้ฟังหรือจะได้อ่านเนี่ยมีความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ และ ขั้นตอนต่อไปคือการนำเสนอ การนำเสนอก็คือเป็นการตอบคำถามจากคำถามที่เราตั้งไว้ตอนแรกนั่นเองนะคะ ให้ตรงตามกับสิ่งที่เราอยากจะรู้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าในการนำเสนอข้อมูลนะคะ เราเราจะต้องนำเสนอจากหลักฐานนะคะ โดยอิงจากหลักฐานตามความเป็นจริงนะคะ ตามความเป็นจริงเท่านั้น ข้อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ข้อมูลของเราถึงจะมีความน่าเชื่อถือและถูกต้องนะคะ ก็เป็นอันจบนะคะ เสร็จสิ้นในกระบวนการสืบค้น ข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะนักเรียน สำหรับเรื่องของการสืบค้นนะคะ เรื่องความเป็นมาก็จะ มีเท่านี้นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนถึง ข้อมูลหลักฐานอีกประเภทหนึ่งนะคะ ระหว่างข้อเท็จจริงกับความจริงนะคะสำหรับในเรื่องของแหล่งข้อมูลนะคะ การสืบค้นแล้วก็กระบวนการต่างๆ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีใครสงสัยอะไรหนูก็ สามารถสอบถามนะคะไลน์ถาม มาก็ได้หรือเอ่อเวลาครูลง YouTube แล้วนะคะ ถ้าเข้าใจ ก็ กดไลค์ให้ก็ได้เนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนแล้วก็จะเจอกันนะคะ ถ้าเปิดเทอมเราก็จะเจอกันในวันที่หนึ่งแต่ถ้ายังไม่เปิดอย่างไร เราก็จะเจอกันอาจจะเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอบ้าง หรือการ live meeting บ้าง live meeting บ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ